สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้เราจะมาปั่นกระชายนะคะ แต่เราจะใช้แทนน้ำมะนาวนะคะ
มะกรูด
เราจะมาดูรสชาติกันว่าเป็นยังไงนะคะ
มะกรูดนะคะ หลังจากที่เราล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ
กดลงอย่างแรงน้ำมะกรูดไหลออกมากเลยนะคะ น้องอเล็กซ์ เอาคางดันด้วย เอาคางดันกด มีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนี้จะใส่ สักประมาณ 200 ml ค่ะ ถ้าคนชอบหวาน ถ้าคนไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำมะกรูดนะคะ เราจะลองมะกรูดกันว่ามันจะมีรสชาติยังไง แล้วก็เกลือค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้น้ำนี่นะคะ 1,500 ml น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะแต่เราก็จะใส่ครึ่งหนึ่งก่อน 750 ml นะคะ กระชายก็ใส่ครึ่งหนึ่ง น้องอเล็กทำการปั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองน้ำกระชายมะกรูดจะเป็นอย่างไรรสชาตินะคะ หลังจากเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักฟองออกนะคะ ที่เรากรอง ด้วยผ้าขาวหรือว่ากรองด้วยกระชอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักฟองออก เพราะว่าฟองมันทำให้กระชายขมนะคะ เราต้องตักออก เหมือนคลิปที่ทำน้ำกระชาย น้องอเล็กอยากตัก ตักแต่ฟองออกนะ
ทำไมอ่ะ
มันขมก็ต้องตักออก ค่อยๆตัก ค่อยๆแบบนั้นล่ะโอเค ค่อยๆแล้วเทลงในหม้อนี่โอเค ใช่แบบนั้น โอเค
คงทำไม่ได้เลย
ค่อยๆค่อยๆกวดต้อนไป กวดต้อน โอเค ใช่ อย่างนั้นแหละ โอเค เทลงในหม้อเลยทีนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราผสม เราเอาฟองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผสม ส่วนผสมต่างๆเข้ากันนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะกรูดก่อนเลยค่ะ น้ำมะกรูดนะคะ 200 ml ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปน้ำผึ้งนะคะ เราจะใส่ที่ 150 ml ก่อนค่ะ ถ้าต้องการหวานมากก็ใส่ ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ
ยังไม่ให้ผมทำอะไรเลย
ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเกลือสีชมพู เดี๋ยวเราจะคนกันเลยนะคะ
The left for the B เหรอ
เดี๋ยวน้องอเล็กก็จะคนให้ทั่วนะคะ ให้น้ำผึ้ง แล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็เกลือละลายเข้ากับน้ำกระชายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันค่ะว่าเป็นลักษณะแบบไหนคนดีๆเฮ็ดดีๆนะ
หอมมะกรูดมาก หอมมะกรูดมากเลย
หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ น้ำมะกรูดกระชายนะคะ น้องอเล็กก็อยากชิม โอ้ของน้องอเล็กใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ แต่ของคุณแม่ไม่ใส่ กระชายมะกรูดน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวมาลองกันเลยค่ะ น้องอเล็ก ขยับมาหน่อยยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้บ่ต้องไปแบบ อันหลอดอยู่ใส่ก็ที่ยื้อปากไป ไหม
อร่อย
กินได้อยู่เหรอ ขมไหม
ขมนิดนึงนะ
ขมนิดนึงเพราะว่ามะนาวก็จะ เปรี้ยวนะคะมะกรูดก็จะออกขมใช่ไหมคะเดี๋ยวชิมก่อน รสชาติโอเคนะคะ มะกรูดนี่ก็มีประโยชน์มากนะคะเขาบอกว่าต้านมะเร็งได้ด้วยใช่ไหมคะ อร่อยค่ะอร่อย อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อมถ้าแช่เย็นยิ่งจะอร่อยพอดีน้องอเล็กใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ อ่ะชนแก้วก่อน ชนแก้วหอมแก้ม ถ้าใครชอบหวานนะคะเติมน้ำผึ้งได้ค่ะ นี่150 ml นี่พอดีนะคะน้ำผึ้ง แต่บางคนก็อาจจะเติม200ค่ะ เพราะพอดี ไม่ขมมากนะคะอร่อยค่ะ รสชาติก็คล้ายๆใส่กับมะนาว แต่จะมีขมออกขมนิดนึงแต่อร่อยค่ะถ้าแช่เย็นยิ่งจะอร่อยกว่านี้ Alexander Farm ก็จะทำกินเป็นประจำนะคะก็จะใส่ มะนาวบ้างมะกรูดอันนี้เพิ่งมะกรูดนี่เพิ่งทำครั้งแรกนะคะเพิ่งทดลองครั้งแรกอร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
มันดื่มหมดไม่ได้เลย
ไหนดูสิน้ำแข็งอร่อยไหมลองดู ยิ่งอร่อยใส่น้ำแข็งยิ่งอร่อยค่ะของน้องอเล็กซ์ ใส่น้ำแข็งยิ่งอร่อยนะคะชื่นใจด้วยค่ะวันนี้นะคะขอบคุณนะคะที่ติดตาม Alexander Farm ถ้าชอบ Alexi Farm ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Alexander Farm
กดติดตามกดติดตามแล้วก็กดติดตาม
นะคะ
like Alexander Farm แล้วก็ like the button แล้วก็ like button
What the like button? What mean?
เป็น like button เป็นแบบนี้อะอยู่ไม่รู้เหรอ
Oh, the like button is mean like this? I never know. Oh, like button like this?
อืม
ก็ไม่รู้สิเนาะ ฉันไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ เคนะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย